ห้า คำสอนของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่เป็นที่รู้จัก และมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตและการคิดได้แก่ หนึ่ง จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ไอน์สไตน์เชื่อว่าจินตนาการมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้เราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ในขณะที่ความรู้จำกัดอยู่ที่สิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว สอง คนที่ไม่เคยทำผิดพลาดคือคนที่ไม่เคยลองทำสิ่งใหม่ ฮ่าฮะ ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองไอน์สไตน์เชื่อว่าการทดลองทำสิ่งใหม่ เป็นวิธีที่เราจะเติบโตและพัฒนาความรู้ สาม พลังของความอยากรู้อยากเห็น ไอน์สไตน์เน้นย้ำถึงความสำคัญของการถามคำถาม และค้นหาคำตอบความอยากรู้อยากเห็นคือแรงผลักดันที่ทำให้เกิดการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ และความคิดสร้างสรรค์ สี่ การศึกษาไม่ใช่การท่องจำข้อเท็จจริง แต่คือการฝึกจิตให้คิด ไอน์สไตน์เชื่อว่าการศึกษาไม่ควรเน้นเพียงแค่การจำความรู้ แต่ควรส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถคิดอย่างเป็นระบบและใช้ความคิดสร้างสรรค์